สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ความหมายของดาวพุธในภพเรือนทั้ง สิบสอง หนึ่ง ดาวพุธในภพที่หนึ่งภพตนุ เจ้าชะตามีสติปัญญาดีบริบูรณ์ ด้วยทรัพย์สินใจบุญสุนทานมีนิสัยเยือกเย็น จะตั้งตัวได้ เพราะความสามารถของตนเอง สอง ดาวพุธในภพที่สองภพกระดุมพัก ผู้นั้นชอบสะสมทรัพย์สินไว้ให้บุตรหลานทำมาหากิน ด้วยความฉลาดเข้าใจในการใช้คำพูดมีความสุขสมบูรณ์ในครอบครัว สาม ดาวพุธในภพที่สามภพสหัชชะ มีบุตรดีการศึกษาดีมีความสุภาพ และมีจิตใจแน่วแน่เลื่อมใส ในศาสนาบริบูรณ์ ด้วยทรัพย์สิน เพราะความรู้ความสามารถของตนเป็นคนที่มีโชคดีมีพี่น้องปรองดองกันดี สี่ ดาวพุธในภพที่สี่ภพพันธุ บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองมีถิ่นฐานบ้านช่องเป็นหลักฐาน มีความนึกคิดก้าวหน้าฉลาดในการใช้คำพูดมีบุตรดี ห้า ดาวพุธในภพที่ห้าภพปุตตะ มีทรัพย์สินเป็นปึกแผ่นมีความรู้รอบตัวดีฉลาดในการใช้คำพูดคำพูดเป็นที่เชื่อถือของคนทั้งหลายมีบุตรดี หก ดาวพุธในภพที่หกภพอริ การเงินไม่สู้อำนวยผลดีให้ความเป็นไปในครอบครัวมักมีเรื่องยุ่งยากใจอยู่เสมอ แต่มีความสามารถในการหาทางออกแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจิตใจเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เจ็ด ดาวพุธในภพที่เจ็ดภพปัตตนิ ฐานะเป็นหลักฐานปึกแผ่นมีภรรยาและบุตรดีงานอาชีพก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองมีผลดีมนการติดต่อกับต่างเพศ แปด ดาวพุธในภพที่แปดภพมรณะ สมองไม่อำนวยให้ในการเล่าเรียนมีบุตรมักเลี้ยงยากทรัพย์สินเงินทองเก็บไม่ค่อยอยู่มีอุบายเล่ห์เหลี่ยมดีในการประกอบอาชีพการงาน เก้า ดาวพุธในภพที่เก้าภพสุภาคมีกำลังกายกำลังใจสมบูรณ์เลื่อมใสศรัทธา ในศาสนามีความรู้และมีโชคดีอันเป็นเหตุ ให้เจ้าชะตาตั้งตัวได้เป็นหลักฐาน จะมีบุตรดีเป็นที่พึ่งแก่ตน สิบ ดาวพุธในภพที่สิบภพกัมมะ บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินมีบุตรมากเหมาะสมกับการลงทุน ประกอบกิจการ จะได้รับผลดีมีกิจการที่มั่นคง เป็นหลักฐาน เป็นบุคคลที่เฉลียวฉลาดมีหลักวิชาดี สิบเอ็ด ดาวพุธในภพที่สิบเอ็ดภพลาภะ มีเล่ห์เหลี่ยมพลิกแพลงในการหาเงินเป็นชะตาที่วุ่นวาย ในเรื่องการเงินตลอดต้องหมั่นประหยัดคำพูด เพราะคำพูดของตนเป็นอุปสรรคข้อขัดลาภผล สิบสอง ดาวพุธในภพที่สิบสองภพวินาศ สมองไม่สู้จะดีความจำเสื่อมในครอบครัวมักจะมีเรื่องยุ่งเหยิงจิตใจไม่สงบมีบุตร ไม่สมใจตัวทรัพย์สินรักษาไว้ได้ไม่มั่นคง